น้องคิดว่าเหตุผลใส่กับคน ขอบคุณค่ะก็เลยเว้ากับหัวใจ ว่าสร้างหัวมา บ่อยากเว้าหลายว่าเชมันเจ็บคอเจ็บคอเจ็บคอถึงซื่อซื่อบ่อยากเว้ากับคนหลายใจ เอาเป็นว่าอายสิไปทางใดก็ไปบ่ต้องมาแก้ต่ออีหยัง
ครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับโอ้โห เอฟ ซี ในดวงใจของผมเลยก็คือน้องกระต่ายพรรณนิภาคร
<laughs> สวัสัดีค่ะ
บครับ
ใจ มันเริ่มมีอาการ ไม่เจอเธอนานนานมันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมตลอด
เป็นยังไงบ้างพี่อยากถามว่าความรู้สึกในวันนี้ที่ได้มามอบความสุขให้กับเพื่อนๆผู้ที่ก้าวข้าม
โอ้ยวันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มามอบความสุขกับพี่ๆที่อยู่ข้างในนะคะ เป็นเกียรติแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งเลยเพราะมารอบที่สองแล้ว
รอบที่สองแล้ว
ใช่ค่ะ
ฟูไหมฟูเนาะ
ฟูใจฟูมากทุกคนให้การต้อนรับดีมากพี่ๆทุกคนน่ารักมากๆ
โอเคโอ้โห จะว่าแต่น้องฟูเลยผมก็ฟูเหมือนกันเนาะ
<laughs>
ในอนาคตเนี่ยมีแผนว่าจะได้เข้ามาในนี้อีก อ่ะ
ในอนาคตอยากมามอบความสุขให้กับพี่ๆอีกนะ ติดต่อไปได้เลยนะคะพี่ๆคะ
โอเค
พร้อมที่จะมามอบความสุขให้เสมอเลยค่ะ
ติดต่อได้นะ อ๋อแล้ว สุดท้ายนี้อยากฝากอยากให้กำลังใจอะไรให้กับผู้ที่ก้าวพลาดบ้าง
อืม ค่ะ ขอเป็นกำลังใจกับพี่ๆทุกคนนะคะ เราอยู่ข้างนอกนะคะ เราเจอกันข้างนอกค่ะให้พี่ๆทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
นะ สุดท้ายนี้ก็ มีช่องทางไหนในการติดต่อน้องกระต่ายได้บ้างอ่า
ค่ะสำหรับใครที่อยากจะติดตามกระต่ายพรรณนิภานะคะ ที่ช่อง TikTok กระต่ายพรรณนิภาเลย
อืม
ช่อง YouTube กระต่ายพรรณนิภา Official แล้วก็ Facebook กระต่ายพรรณนิภาเลยค่ะ
โอ้วันนี้ก็เต็มอิ่มจุใจนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณน้องกระต่ายพรรณนิภามากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเบียร์เช่า เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเขาเนี่ยมีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเมาไป โอ้พี่ชายหนุ่มจีไอยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควงนางน้องพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์ก็พอได้มีกินมาการศึกษาน้องนี้ก็ตามมาต้อยหากเลือกก็น้อยมากไปด้วยหนี้สิน จึงตัดสินใจจากบ้านบอยบิน มาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดรช่วยกัน เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียชาวพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็พากันเมา ไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเราที่ฉันเป็นเมียชาวมาด้วยความจำใจอยู่บางไทรแล้วก็ไม่มีสุขอยู่บางพัดพัดพาสรุปมันหงิกมันงดละไม่เหมือนบางโพ อยู่บางซื่อแล้วก็มือไม้อ่อนอยู่บางซอนสาทรไม่ก็อยู่บางใหญ่ก็จะไปบางโพไม่เหมือนบางโพเลยไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาเพื่อนลากันหมดอยู่บางมดยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักแล้วไม่มีรักใครอยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อก็ทะเลาะกับพี่อยู่บางพลีก็เถียงกับแม่อยู่บางกลวยก็เลี้ยงคนแก่ถ้าจะแย่ต้องกลับบางโพ อ้ออ้อ อ้ออ้อคิดถึงบางโพ คิดถึงพี่ไตที่ซอยสนิทคิดถึงพี่นิดแล้วพี่อยู่ข้างบ้านบวชพี่ชายยังไปร่วมงานร้องลำกะละละสี่แยกบางโพ จากบางโพแล้วไปเสียตั้งนานทิ้งบ้านฉันเลยไม่ก็กลับมาแล้วไปเศร้าบางโพโอ้โห มันก็จริงๆ
หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดเอ้าเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปบางบอน เมื่อวานแว้นไปบางบอนสาวๆงามงอนบอกบอยปกรณ์ใช่ไหมเนี่ยเอาสองมือมา เฮ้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  ใส่ทองคำแหวนปากแดงดึงสกอยเฉียบขาดวอยวอยปาดเปียวเปียวเผารถโดดคนดีพี่ไม่โชว์พอคอบัมพี่ยาวสาวเห็นกันวันปาดเบาะลูกบอสกูชามไล่เม็ดน็อตเลโตเช็คปั๊มลอยอิตาเลียอยากดังฟีโนเคอาคอเดโชคพี่ใหญ่ดีเอายังไงดีละโหย หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะนี้
ครับก่อนอื่นเลย ต้องขอขอบคุณท่านสหการเชนรินทร์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านไพรัตน์ธรรมินทกูลนะครับผู้ตรวจราชการกรมรักษาราชการแทนครับผู้บัญชาการเรือนจำกลางขอนแก่นแล้วก็ คณะผู้บริหารทุกท่านและคณะเจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับที่ ให้การสนับสนุนพวกเราในวันนี้นะครับ จะไม่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับถ้าไม่มีทุกคนในวันนี้ก็รวมถึง ศิลปินในดวงใจของใครหลายๆคนในวันนี้ด้วยน้องกระต่ายพรรณนิภาเนาะที่ได้เข้ามามอบความสุขให้กับพวกเราในวันนี้ครับยังไงก็ขอฝากติดตามพวกเราชมรม TO BE NUMBER ONE เรือนจำกลางขอนแก่นด้วยนะครับขอบคุณครับ